กิจกรรมในวันนี้นะคะ มีแต่ของตื่นเต้นและสนุกสนานเฮฮาประทับใจบันเทิง10 10นะคะ บอกเลยว่าเยอะมากนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ และที่สำคัญนะคะ
สอง
และที่สำคัญนะคะในวันนี้ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือกิจกรรมโพท่านตื่นมารับลมบรรยากาศดีๆกับศรีราชา กำลังหาอยู่ว่าจะไปตรง โอเค เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ใครได้ยอดไลค์เยอะมากที่สุด เราจะให้รางวัลคุณเป็นรางวัลห้องพักดีลักซ์
โอเค ไม่มีทางขึ้นชนศรีราชาทุกท่านนะคะ วันนี้โรงกลั่นน้ำมัน Esso นะคะ ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน Merry Christmas เราก็ต้องพอขายน้ำมันไม่ได้ที่เก็บก็ไม่มีน้ำมันก็ต้องเอามาพยายามขาย SR ที่ไปทำกิจกรรมเพื่อสังคม เราก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบใน การมอบทุนการศึกษาเนี่ยจะสามารถจัดผ่านทางออนไลน์ได้ การให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ประสบแต่ความสุขความเจริญ
นะคะพร้อมนับคะแนนตอน2 ทุ่มค่ะ ทุกคน เฮ้หน่อย
เงียบเงียบเห็นไหมเขาไม่เชื่อ
เย้
เอ
เรา
้
รางวัลผู้โชคดีท่านนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนที่อยู่ในกำมือนี้นะคะ
อ้าว
คุณประภานาฤชา ของเรานะคะ เขาไม่ให้น้อยหน้ากันนะคะบ้านนี้
ไปพี่ด้วย
และรางวัลต่อไปนะคะจะเป็น รางวัล
หนึ่งสองสาม พี่พลไม่ใส่แมสอ่ะหนึ่งสองสาม
นะคะ Hello sir Hello sir วันนี้เขาหนาว มาต่อกันยาวๆไปนะคะ กับเกมสนุกสนุก อะไรนะ
เอามาอีกเอาอีก เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
นุ่นเทท่าเต้นไม่ได้ ไม่เป็นไรเฮ้ยได้พี่อุ้ม
ผมป้ายเก่งผมป้ายเก่ง
เพเกอร์ส้มอมรา
ต่อไป
พี่เอเขาจะไปอีกเพลงหนึ่งพี่เอยังไม่ได้พี่เอจะไปทำไมอ่ะ
เอาออกมาพิสูจน์ ทำให้หลุมใน
ด้วย จบ ไม่ใช่มึงที่
ปาม
เป็นไปด้วยรัก ก็อาจจะคิด เกินไป ใจ ฉันได้แต่ฝัน รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรง แสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่เคยมองหารักกันทำไม
พร้อมกันครับผม
สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ รูปทรงสง่าหน้าตามองแสงเย็นในสิ่ง ความสะทกอกเจ้าเอ๋ย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพอะสาวบางโพนั้นโก้จริงๆไหนอันไหนใครเป็นสาวบางเสร่คะเมื่อกี้ไหนใครเป็นสาวบางเสร่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสาวบางเสร่ให้ ผมยาวต้องตาอ่ะสาวบางเสร่นั้นโก้จริงๆอ่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะยิ้มมีเสน่ห์เก้เธอมองข้ามทางใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตา
วันที่ฉันจะพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ อย่าเพิ่งบอกให้เรารักกันเวลาได้ไหม เธอ อย่าเพิ่งบอกให้เรารักกันแต่ฉันต้องทำให้ได้คงมีสักวันแต่อย่าเพ้อไม่มีใครยังไงก็รอกันหน่อย ฉันต้องทำให้ได้คงมีสักวันแต่อย่าเพ้อไม่มีใครยังไงก็รอกันหน่อย รอกันหน่อย มันยังอีกนาน เหลือบตาก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า จับกันไม่มีมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ แต่ทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงรู้ทันเธอมีแผนการ ตามันฟ้อง รู้นะฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตาไม่แน่ใจใจคิดอะไรอยู่
ไม่ต้องนั่งเลยค่ะ ตั้งแต่เป็นสาววงการหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันที่น่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดีเจ็บไหมคะเมื่อกี้พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี และพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ดูสิ เสียบหูก็ตั้งหลายหนอะเสียบหล่นอะเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาตีสี่มาลุกนะเอากลับตัวที มันอยู่ในใจประเดี๋ยวกลับไปรายงานตัวตอนนี้เป็นเวลาทัวร์พอเต้นรัวรัวไม่กลัวฟ้าเดียว ไม่โดนจังหวะดีดี1 2 3 4ก็ถึงที่เฮ้เย้เย้เย้
คิดถึงเธอจัง
อย่าปล่อยให้เขาฉันมัวแต่ตามมองกันตาก็
โอเค
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอ
หนึ่งสองสาม
นี่ไม่กินให้หนูหน่อยเหรอ
หนึ่งสองสาม
เป็นคุณ ตัวต่อไปเลยนะคะ ค่ะพี่โอ เย้
ได้หนูไปเอา กระเป๋าใช่ไหมได้จ้ะได้เลย
นะคะดีใจด้วยค่ะ
Mr. Santa congratulations your costume very good
ชอบมากเลยทีมแรงงานต่างด้าวแบบนี้
ดีคริสต์มาสคริสต์มาส
อ๋อไม่ใช่แรงงานต่างด้าวนะ
ไม่ใช่
ซานตาครูสเอ้ยซานตาคลอส เอาซานตาคลอสกับซานตาครูส
อ๋อครับแต่งตัวเป็น
น่าจะ
ดีนะคะคือคุณพี่ป๊อปนะคะ
ได้นอนที่ปั๊มน้ำมันเอสโซ่นะครับ
ไม่ใช่ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ พี่สรานพรกับพี่กำลัง
คือจะบอกไว้เชิงเดียวห้องพักหมดแล้วใช่ไหม
มือใครอ่ะ
มือดิฉันค่ะขอโทษค่ะ
โอเค
2,000 2,000
ทีมงานนะคะที่ดูแลพวกพี่ๆมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเนาะ เราก็จะอยู่ด้วยกันเราก็จะรักเอสโซอย่างนี้ไปนานๆนะคะ
ยัง
ยัง
ซานตะครูส
หวานเจี๊ยบ อะไรนะอ๋อแต่ที่แน่ๆตอนเนี้ย เงินในบัญชีเนี่ยอันนี้ต้องขอบอกความในใจเอสโซนิดนึงเมื่อเช้าถอนมาหมดแล้วไปซื้อหุ้นเอสโซ
อืม ทำไมหุ้นพุ่งเหรอ
หุ้นซื้อหุ้นขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังคุยกันอยู่กับพี่โตเลยเพราะว่ามีโควิดใหม่มาเรายังกลัวว่าเอสโซเนี่ยจะจัดได้หรือเปล่าแต่สุดท้ายก็จัดได้แล้วเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันเอาว่าสุดท้ายจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่หรือเปล่า
น่าจะเป็นงานเอสโซ่เนี่ยปีหน้าไม่รู้จะได้จัดอยู่กัน ขอเชิญน้องอุ้มครับโฆษก สมาคมสื่อมวลชนศรีราชา
กิจกรรมเอสโซนะครับของรางวัลเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังเลยนะครับพอรู้ว่าไม่มีอะไรอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่เพราะเราต้องการมาร่วมสนุก ครับแล้วก็
เอาไว้เอใหม่ตัวนี้ รับลูกกัน วันนี้เปิดเผยไปเลย
ไม่ 300นี่พี่เปิดเผยเลยมากพี่
ไปพูดเลยอยากด่าอะไรด่าไปเลย
300เนี่ยคราวหน้าต้องมีไหม
ไม่ต้องแจก
ถ้า
วันนี้บวกมา70 กว่าสตางค์เนี่ยพี่
จริงๆเนี่ยเอสโซต้องทำหนังสือขอบคุณอุ้มเพราะจริงๆแล้วสาเหตุที่ หุ้นขึ้นเนี่ย
ตั้ง300บางคนแต่งตัวมาโอ้โหมากมายผมได้300เดี๋ยวแจกโบนัสเยอะแยะเลย
ได้ฟรีมา
อ๋อพี่ได้ฟรีมาอีกทีนึงโอ้โหครับ
บ้าเหรอ ทำทุกอย่างที่ทำได้นะปัจจุบันสภาพปัจจุบันก็หวังว่าปีต่อๆไปเราจะได้มีกิจกรรมที่ดีขึ้นดีขึ้นตามสภาพเศรษฐกิจ